ป๋า วันวันให้อยู่แต่กับเนื้อหมูอ่ะ เนื้อหมูอ่ะ อูดอูดอ่ะ ป๋าไม่อยากอยู่อ่ะ ก็เนื้อหมูอ่ะป๋า อูดอูดป๋า เนื้อหมูป๋า อูดอูด I love เนื้อหมูมากเลยอ่ะ เนื้อหมูอ่ะ I love เนื้อหมูอ่ะ แต่หนูก็รักของหนูเข้าใจบ้างไหมอ่ะ หมูแค่ติดมันอะป๋ารับไม่ได้ใช่ไหม ป๋า แต่หมูติดมันมันอร่อยนะ ถ้าป๋าไม่อยากกินหมูติดมัน เราเป็นพ่อลูกกัน
เฮ้ยเดี๋ยวมันรักนะลูกรัก
หนูรักหมูติดมัน น้ำมันของมันไหลออกมา หนูอยากกิน I love เนื้อหมูติดมัน